สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูนกจะพาเด็กๆมารู้จักกับขนมอันนี้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราเรียกว่าอะไร เด็กๆคงตอบกันถูกต้องแน่นอนเลยครูนกบอกอีกครั้งนะคะ เราเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมสายไหมค่ะ หรือ cotton candy นะคะ ซึ่งมีต้นกำเนิดค่ะมาจากงานแสดงสินค้าครั้งสำคัญของอเมริกาค่ะ เมื่อ 100 ปีมาแล้วนะคะ สายไหมเกิดจากการปั่นน้ำตาลค่ะ จนเป็นเส้นบางเบาลักษณะคล้ายก้อนเมฆอาจมีหลายสีค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนความฝันและจินตนาการตามความเชื่อของชาวตะวันตกค่ะ สายไหมนะคะยังเป็นขนมหวานที่มีแรงดึงดูดสูงนะคะ ด้วยสีสัน รูปร่าง และกระบวนการทำที่น่าตื่นใจสำหรับผู้พบเห็นค่ะ โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ท้ายนี้นะคะสามารถชมคลิปการทำขนมสายไหมแบบไทยๆได้จากลิงก์ที่คุณนกจะแปะไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีขนมแบบพกพาได้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ ไม่ว่าเด็กๆไปที่ไหนก็สามารถทานได้แน่นอนค่ะ คุณนกขอตัวไปทานขนมสายไหมก่อนนะคะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย